บรรยากาศ โอ้ย เมื่อย เกี่ยวหญ้าให้วัว สามคนร้อย <laughs> ปลากะแล่นยาวๆ อยู่มาหาคัก กินแล้ว พอแล้ว หญ้าโพนสิงาม หญ้าดูดฝนแล้ว ประมาณนี้เนาะ บ่กล้าจ่าวขาย หันว่าขายบ่อึดแต่ผู้มาเอา มันหันอึดแต่ผู้เกี่ยว เมื่อย ให้ยายมาเกี่ยวให้ อันนี้มาเกี่ยวซอยยายได้ล็อกเดียวนี่ล่ะ เคิ่งล็อกไหม เคิ่งของเคิ่ง ครึ่งของครึ่งคือ 1/4 นี่ล่ะ โอ้ย ได้กินฮอดมื้ออื่นตัวนี้ บ่ ไม่ได้กินเยอะจังเลย หญ้าเยอะ ขนาดแค่จ๋าสิ ไปใจอ่อนกับมัน ได้เกี่ยวให้มันกินอยู่บ่เซานี่แหล้ว ยายใจอ่อน ตั้งจึกลงเลย แหน่ ไผละมาปาดเสียข่อยออก ชึบ อ้าว หลุด เออ มันขาดบ่ โอ้ ว่าจะได้เกี่ยวถืกอัน เกี่ยวกระสอบมาอัดใส่อีกบ่ เกี่ยวมาสอบน้อยๆ นั่นน่ะ เฮ็ดชู สวย เป็นตากินแซ่บเนาะ แต่ก็บ่กินเด้อ สวยนะ ถ้าจั่งซี้มันอยู่ เกี่ยวขายก็มันอยู่ แต่ก็บ่กล้า บ่กล้านะ ย้านแฮงเจ้าของเฮ็ดบ่ได้ ลงเฟซเดี๋ยวนี้ก็ปั๊บโลดแล้ว 200 เลยนาง <laughs> คันเกี่ยว อันนี้เกี่ยวเมื่อวานนี่เนาะ นี่ป่งแบบดี คันเกี่ยวอ่อนๆ นี่เพิ่นจะป่งแบบดี ตัวนี้มันตาย ต้องได้ซ้ำ บ่ถือ อัน ปกติมันสิแข็งกว่านี้เนาะ มันถืกปุ๋ย หว่านปุ๋ยยูเรียผ่านไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ เกี่ยวข้าวบ่ยาย <laughs> เกี่ยวกับข้าวอยู่เด้ติ สิโทษเกี่ยวเขาบ่ดีเนาะ เกี่ยวหญ้าไปให้งัว บัดสิพายายลงท่งเด้อบาดพี่น้อง อันนี้สวนหญ้าเด้นี่ สิพาไปท่งข้าวบัดนี้ ทุ่งข้าว เมื่อคืนก็ลอยไปเมืองละตอน 6 ทุ่ม 6 ทุ่มไปลอยไปเมืองนา น้ำก็ โอ้ย กำลังสิเป็นหน่อ น้ำผันมาแช่ แช่กะแช่โพด แต่ว่าหันแดดจัดๆ มาใส่กะ น่าจะบ่เกิน 2-3 มื้อดอก แต่ว่าอย่าฟ้าวตกมาเด้ ตกมาอีกมื้อแลงจบข่าว พอแล้ว เอาออก เอาแต่หม่องนี้ออกก็พอแล้ว เกินคาดอยู่เด้เนาะ ซุปีมันสิยากกว่านี้ ซุปีนี่สิฮกกว่านี้น่ะนะ มันทั้งเทิงนั่นแหล้ว มันสิได้นั่งสางออกอย่างอันนี้เลย บ่เฮ็ดมัดใหญ่เอาพี่น้อง ให้มัดน้อยๆ มัดส่ำอุ้ม โอ้ เป็นหยังคือเสียงเกี่ยวลงซั่นวะ <laughs> ลงจำพื้นนั่น โอ้ย เสียงหมู หมูเริ่มกินนมอีกแล้วนั่นน่ะ
เกี่ยวหญ้าแล้วสามรอบ
โอ้ย ตั้งเลย ตั้งเลย ตั้งขึ้นไหม เลย เชือกยังอยู่น่ะ ตั้งขึ้นเลย เชือกนี่เด้ เชือกนี่ ถุงขนวัวอยู่ไส ลมวอยๆ ลมเว้ยๆ เนี่ย นี่ว่ามันยามแล้ง ที่ไหนได้ เยอะแยะเลย น่ะ ขอเอาเนี่ย มันสิบ่ป่งนำหมู่มันเด้ ไป ไป แน่ว่าสิไปหาหมู ถ่ายคลิปหมู มิดล่ะพี่น้อง มันเกี่ยวขายไคเนาะ เฮาก็สิบ่มีแฮงอีกแล้วเด้อล่ะเนาะ โอ้